สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชูวิทย์เผยดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลเตรียมผลักไปเป็นฝ่ายค้านเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองชื่อดังโพสต์ข้อความผ่านทางเพจชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ระบุว่าดีลลับรัฐบาลใหม่ไม่มีก้าวไกลมีการเจรจาลับผลักก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งได้เพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาสวผ่านฉลุยสามร้อยเจ็ดสิบหกได้จัดตั้งรัฐบาลแน่สูตรลับเจรจาตกลงไฟเขียวผ่านตลอดแถมดิวพิเศษแพ็กเกจกลับบ้านรายงานถึงทักษิณที่รออยู่สิงคโปร์ติดตามกันต่อไปรายงานนี้ยืนยันถึงตัวคนเจรจาแต่ขอปิดแหล่งข่าวเมื่อใช้วิชาโจรการเมืองจรรยาโจรต้องมีไม่ขอเอ่ยชื่อผู้ร่วมวงเจรจารายงานเพิ่มแจ้งว่าก้าวไกลเสี่ยงเกินไปพิธาไปไม่ถึงฝันประชาชนมีสิทธิ์รู้เบื้องหลังว่านักการเมืองทำอะไรกันอยู่ตอนหาเสียงทำให้มีข่าวกันทุกวี่ทุกวันกรอกใส่หูให้คนจำได้แต่พอเลือกตั้งเสร็จดันไปทำอะไรลับๆล่อๆไม่ให้คนเห็นเจรจาดิวลับตลบหลังประชาชนลืมที่หาเสียงไว้กันได้ไงวะกลิ่นเหม็นเน่าประชาธิปไตยจอมปลอมเริ่มโชยมาแต่ไกลขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ